คำเตือน นิยายเรื่องนี้มีเนื้อหาที่มีความรุนแรงทางเพศ ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี นักเขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใดๆ หรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาจะชักจูง ชี้นำให้เกิดค่านิยมทางเพศ ที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคม ผู้เขียนได้แต่งขึ้นมาจากจินตนาการของตนเองเท่านั้น สถานที่และตัวละครในเรื่องไม่มีอยู่จริง จึงเหมาะสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ตอนที่ 32 น้องมิวเป็นเด็กดี เสียงปรบมือดังขึ้นอย่างพร้อมเพรียงทันที ที่แม่เพนพูดจบ โครงการต่างๆของทางมูลนิธิล้วนเป็นโครงการดีๆ ที่ทุกคนอยากให้ความสนับสนุน ยิ่งเมื่อได้ฟังการสัมภาษณ์ที่ออกอากาศไป การสนับสนุนต่างๆ ก็หลั่งไหลมาจากทั่วทุกสารทิศ ซึ่งทางมูลนิธิก็จะได้ส่งต่อความช่วยเหลือไปยังเด็กๆ ที่ขาดแคลนทั่วประเทศ ตามความตั้งใจของแม่เพนสิ่งตอบแทนที่ท่านต้องการ คือแค่ได้เห็นเด็กๆ มีชีวิตที่ดีขึ้น และเติบโตไปเป็นคนดีของสังคม เพียงเท่านี้ท่านก็มีความสุขมากแล้ว มิว เดี๋ยวพี่ช่วย ด้านล่างเวที มิวกำลังเดินเสิร์ฟน้ำให้กับแขกในงาน มาร์ชที่เพิ่งมาถึง และเดินเข้างานมาพร้อมกับพ่อและแม่ ซึ่งพ่อเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลในตัวอำเภอ แม่เป็นแพทย์หญิงในโรงพยาบาลเดียวกัน ซึ่งวันนี้ทั้งสองท่านก็เดินทางมาร่วมงาน เพราะสนใจที่จะบริจาคเงิน สนับสนุนทางมูลนิธิด้วย มาร์ชจึงมาพร้อมพวกท่าน เมื่อมาถึงก็ไม่ได้นิ่งดูดาย เห็นคนอื่นช่วยกันทำงานดูแลแขก เขาก็มาช่วยอย่างแข็งขัน คนบนเวทีหันไปเจอช็อตมาร์ชเข้ามาช่วยมิวเสิร์ฟน้ำพอดี ถอนหายใจแล้วหนึ่ง จากที่สนใจจะตอบคำถามนักข่าว สายตาก็เลยเอาแต่โฟกัสที่สองคนนั้น จนไม่ได้ฟังคำถาม เฮียเข้มจะเป็นคนดูแลมูลนิธิเองเลยไหมคะ หรือว่าจะเป็นทางคุณแม่ แล้วยังไปยิ้มให้มันอีก เดี๋ยวเถอะ กลับบ้านไปโดนแน่ นอกจากจะไม่ได้ฟังแล้ว คนถูกถามยังบ่นอะไรออกมา จนนักข่าวมองหน้ากันด้วยความสงสัย เฮียเข้มพูดว่าอะไรนะคะ ใครจะโดนอะไรหรอคะ หมายถึงอะไรหรอคะ เสียงนักข่าวแย่งกันถามดังเซ็งแซ่จนแม่ต้องสะกิดเรียกลูกชาย เข้ม ลูก ครับ เฮียเข้มได้สติหันมามองแม่ แต่ก็ไม่วายหันกลับไปทางมิว ที่ตอนนี้มีมาร์ชมาคอยช่วยเสิร์ฟน้ำอยู่ใกล้ๆทั้งแม่และเฮียเข้มจะช่วยกันดูแลมูลนิธิอ้อมกอดรักให้ดีที่สุดค่ะ แม่เพนเห็นลูกชายไม่มีสมาธิ จึงตอบคำถามแทน พอพูดจบก็ได้ยินเสียงถอนหายใจหนักๆของเฮียเข้ม ดังมาพร้อมกับเสียงบ่นงึมงำ อย่าให้เฮียต้องลงไปประกบนะมิว เมื่อได้ยินว่าเขาพูดอะไร แม่เพนก็มองตามสายตาคู่คมของลูก ไปยังเด็กหนุ่มที่เดินเสิร์ฟน้ำด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม ข้างกายมีรุ่นพี่ของมิวอย่างมาร์ชที่แม่เพนเองก็รู้จักมักคุ้นดี เพราะตอนที่มิวอยู่ที่บ้านอ้อมกอดรัก มาร์ชเป็นคนที่คอยมารับมาส่งไปโรงเรียน และแวะมาหามิวซื้อของกินมาฝาก มาคอยสอนการบ้าน ติวข้อสอบให้เป็นประจำ เข้ม ครับแม่ แม่สะกิดเรียกแต่ละที เฮียเข้มก็ได้สติกลับมาที แม่เพนเองก็ตอบคำถามนักข่าว ในขณะที่สายตาคอยมองมิวด้วยความเอ็นดูไปด้วย บอกกับท่านแล้วว่า ต่างฝ่ายต่างคิดกันแค่พี่น้อง มิวบอกแม้แต่เรื่องที่มาร์ชมาสารภาพรัก แต่ตนปฏิเสธ และบอกกับมาร์ชไปตามตรงว่ามีคนรักคือเฮียเข้ม มิวบริสุทธิ์ใจ และอยากให้แม่เพนสบายใจ ซึ่งท่านเองนั้นสบายใจอยู่แล้วล่ะ จะมีก็แต่ลูกชายสุดที่รักของท่านนี่แหละ ที่ถึงมิวจะเล่าเรื่องของตนกับมาร์ชให้ฟัง แต่เฮียเข้มก็ยังหวงและยังหึงจนหัวฟัดเหวี่ยงทุกครั้งที่มาร์ชมาเข้าใกล้มิวอยู่ดี ทุกท่านมีคำถามอะไรเพิ่มอีกไหมคะ มีครับมีครับ เชิญค่ะ เฮียเข้มอยากลงจากเวทีแถลงข่าว เพื่อไปหามิวใจจะขาด แต่แม่เพนกลับแกล้งลูกชายด้วยการไม่ยอมให้จบการสัมภาษณ์ง่ายๆ พอเฮียเข้มมีท่าทีลุกลี้ลุกลนให้เห็น คนเป็นแม่ก็กระซิบปรามเบาๆ เข้ม สนใจนักข่าวหน่อยลูก ครับ กว่าจะสัมภาษณ์เสร็จ เฮียเข้มก็แทบอยากจะกระโดดลงจากเวที มาจับมิวแยกออกจากมาร์ชหลายรอบ ส่งสายตาพิฆาตไปก็หลายหน แต่มิวก็ยังไม่รู้ตัว และยังคงทำตัวน่ารักยิ้มแย้มไปเรื่อย ยิ้มกับคนอื่น เฮียเข้มยังพอรับไหว แต่ยิ้มให้กับมาร์ช เฮียเข้มรับไม่ได้ แม้จะรู้ว่ามิวไม่ได้คิดอะไร แต่ใจเขามันร้อนรน มันทนดูไม่ไหว มันอยากตะโกนดังๆว่าหวงเมียโว้ย ขอบคุณมากนะครับ ขอตัวก่อนนะครับ หลังจบการแถลงข่าว เฮียเข้มแทบจะพุ่งไปหาเมียจ๋าแล้วหอมหนีผ้ากลับไปซ่อนไว้ที่บ้าน แต่ทันทีที่ลงจากเวทีสัมภาษณ์ ก็ดันมีพ่อกับแม่ของมาร์ชเดินเข้ามาทักทายและพูดคุยทำให้ไม่สามารถที่จะปลีกตัวไปหามิวได้ สวัสดีค่ะเฮียเข้ม ดิฉันยินดีมากเลยนะคะ ที่ทางเฮียเข้มก่อตั้งมูลนิธิดีๆแบบนี้ขึ้นมา วันนี้ทางครอบครัวของเรามีความสนใจที่จะมาร่วมบริจาคเงิน สนับสนุนมูลนิธิด้วยค่ะ แพทย์หญิงแม่ของมาร์ชเอ่ยบอก แต่สายตาของเฮียเข้มกลับไม่ได้สนใจ แขกที่กำลังยืนพูดคุยด้วยเลยสักนิด สิ่งที่อยู่ในสายตาของเขาตอนนี้ มีเพียง
มิว มา พี่ช่วยยกเอง เหนื่อยหรือเปล่า เหงื่อเต็มหน้าผากแล้วเนี่ย มานี่ พี่ซับเหงื่อให้ มาร์ชกุลีกุจอจะช่วยมิวยกเก้าอี้มาวางเพิ่มเพื่อรับรองแขก แต่เมื่อเห็นว่าใบหน้าใสมีเหงื่อเม็ดเล็กๆผุดขึ้นมาบนหน้าผาก ทางพี่ชายที่แสนดีก็รีบยกผ้าเช็ดหน้าในกระเป๋าเสื้อมาช่วยซับเหงื่อให้ ซึ่งมิวเองก็ยิ้มตอบการกระทำนั้น ขอบคุณครับพี่มาร์ช มิวไม่เหนื่อยหรอกฮะ แต่อากาศมันร้อนไปหน่อย คนที่ทำได้เพียงยืนมองอยู่ห่าง ขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน แถมยังตีหน้ายักษ์ จนทำเอาแขกที่กำลังยืนพูดคุยด้วยหน้าเหวอ เพราะดูเหมือนเขาจะกำลังไม่พอใจอะไรสักอย่าง แต่ไม่มีใครรู้ว่าคืออะไร เข้ม สนใจทางนี้หน่อยลูก เจ้ามิวไม่หายไปไหนหรอกนะ จนคนเป็นแม่ต้องพูดออกมาตรงๆ และเมื่อได้ยินแม่เพนพูดถึงมิว ทางพ่อแม่ของมาร์ชก็หันไปทางเจ้าตัวเล็กที่พวกท่านเห็นเดินเสิร์ฟน้ำให้แขกอยู่ เมื่อเห็นมิวอยู่กับมาร์ชก็ยิ้มออกมาด้วยความเอ็นดู เจ้ามิวเป็นเด็กดี น่ารักมากๆเลยนะคะ ดูสิ ตั้งใจทำงานขยันขันแข็งเชียว ดิฉันเป็นคนบอกให้เจ้ามาร์ชช่วยดูแลน้องมิวเองค่ะ ครอบครัวของเราเอ็นดูมิวมาตั้งแต่เด็ก พอโตขึ้นมิวก็ยิ่งน่าเอ็นดู เหมาะสมกับตามาร์ชที่สุด ว่าไหมคะแม่เพน ทางแม่ของมาร์ชหันมาพูดกับแม่เพนเป็นเชิงว่าอยากได้มิวไปเป็นลูกสะใภ้เสียอย่างนั้น แม่เพนเองก็ยิ้มตอบ แต่เมื่อหันไปทางลูกชายของตัวเองที่ทำหน้าทะมึงถึงไม่รับแขกไปเสียแล้ว ก็ถึงกับหลุดขำ แต่คนเป็นแม่ก็อดแกล้งลูกชายตัวเองเล่นไม่ได้ตามาร์ชก็เป็นคนดี คอยดูแลช่วยเหลือเจ้ามิวมาตลอดแบบนี้ ทางดิฉันก็ <coughs> เฮียเข้มรู้สึกคันยุบยิบที่หัวใจขึ้นมาอีก จนต้องกระแอมไอเสียงดัง เพื่อขัดจังหวะไม่ให้แม่พูดต่อ อยากจะไปจูงแขนมิวมา เป่าประกาศให้รู้ โดยทั่วกันเสียจริงว่า ไอตัวเล็กที่โคตรน่ารักคนนี้เป็นของเขา แต่มิวขอเอาไว้ว่าไม่อยากเป็นข่าว ไม่อยากออกสื่อเพราะทำตัวไม่ถูก เฮียเข้มจึงตามใจเพราะเขาเองก็เข้าใจ และไม่อยากให้มิวอึดอัดที่ต้องกลายเป็นที่สนใจของคนทั้งประเทศ เผลอๆอาจจะทั่วโลกเลยก็ได้ แต่ถ้าตามใจแล้วเป็นอย่างนี้ เฮียเข้มเองก็จะทนไม่ไหวแล้วนะ <laughs> เอาเจ้ามาส ดูแลเจ้ามิวดีๆล่ะ เสี่ยฝากหาข้าวหาปลาให้น้องมันกินด้วย เสี่ยขุนไกรที่อยู่แถวนั้น เมื่อเห็นท่าทางที่เริ่มหัวฟัดหัวเหวี่ยงของไอ้เพื่อนรัก อย่างเฮียเข้มก็แกล้งหันไปเอ่ยบอกกับมาร์ชเสียงดัง มาร์ชเองก็ไม่ได้ดูสถานการณ์ รู้แต่ว่าตนเองก็ตั้งใจจะดูแลน้องชายคนนี้ให้ดีที่สุดอยู่แล้ว จึงตอบรับมาซื่อๆ ครับเสี่ย ผมจะดูแลน้องมิวให้ดีที่สุดครับ เฮียเข้มเผลอจี้ปากเสียงดัง แทบจะยืนอยู่เฉยๆไม่ไหว จนต้องเรียกหาลูกน้อง ศักดิ์สอน ศักดิ์กับสอนที่ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วย คอยอยู่ใกล้ๆ เมื่อได้ยินเสียงเข้มๆของผู้เป็นนาย เอ่ยเรียกก็รีบตอบรับอย่างไว ครับเฮีย
ครับเฮีย
ทั้งสองรีบเข้ามารับคำสั่ง โดยที่เฮียเข้มก้มลงไปกระซิบให้ได้ยินกันแค่3คน เท่านั้นแหละ ไม่ว่ามิวจะทำอะไร ก็จะมีลุงศักดิ์กับลุงสอน คอยตามประกบและจัดการให้ทุกอย่าง โดยที่มาร์ชถูกกันท่าจนไม่สามารถเข้าใกล้เมียจ๋าสุดที่รักของเฮียเข้มได้ จากที่เป็นผู้ช่วยเฮียเข้มอยู่ดีๆ สองคนนี้ก็กลายมาเป็นผู้ช่วยของมิวแทน จนแขกในงาน งงไปตามๆกันว่าเด็กหนุ่มคนนี้ พิเศษกว่าคนทั่วไปยังไง ผู้ช่วยของเฮียเข้มถึงได้มาคอยดูแล ประคบประหงมจนแทบไม่ให้หยิบจับอะไรแบบนี้ นั่นแหละเฮียเข้มถึงได้สบายใจ แล้วมีอารมณ์ไปพูดคุยกับแขกที่มาร่วมงานต่อสักที แต่ถึงอย่างนั้น สายตาก็คอยมองมิว และคาดโทษเจ้าเด็กตาใส ที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเอาไว้ว่า กลับถึงบ้านเมื่อไหร่ โดนแน่
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ EP นี้สนุกกันไหมครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม